ชาวราศีธนูวันที่หนึ่งสิงหาถึงวันที่สิบหกสิงหาดวงชะตาเป็นยังไงมาฟังกันนะครับสวัสดีครับอาจารย์จะพูดถึงชาวราศีธนูในช่วงนี้นะครับ การเงินชาวราศีธนูช่วงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่หนักอกหนักใจมากๆในเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินโดยเฉพาะการเงินของคุณนั้นดาวเดิมเป็นดาวเสาร์ซึ่งมีความมั่นคงอยู่แล้วแต่ประกอบกับดาวเดิมตอนนี้เดินในลักษณะเดินถอยหลังหรือเดินมนทำให้ความมั่นคงคุณน้อยลงฉะนั้นคุณจะได้เงินก็ต่อเมื่อคุณจะต้องมีงานโครงการเก่าๆเท่านั้น ที่คุณจะมีโอกาสได้เงิน จะได้เงินต่อเมื่อเพื่อนพี่น้องคนรอบข้างหยิบยื่นมาช่วยเหลือคุณเท่านั้นคุณถึงจะมีส่งผลในในเรื่องของการเงินนะครับสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้ ในส่วนของการงานชาวราศีธนูอาจารย์บอกเลยนะครับว่าเนื่องจากว่าดาวการงานคุณเป็นดาวจากการพูดการเจรจาการต่อรองเป็นหลัก สำหรับชาวราศีธนูนั้นประกอบกับดาวจรณวันนี้ไปเจอดาวคู่ธาตุซึ่งส่งผลนั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องมีการเจรจาทำสัญญาแล้วมีผลประโยชน์ทั้งผู้ให้และผู้รับการงานคุณถึงจะสำเร็จ แต่ที่อาจารย์จะพูดต่อไปนี้คือจะควรเป็นงานโครงการเก่าๆงานแก้ปัญหาถึงจะดีเพราะเหตุผลว่าดาวการงานของคุณตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาเป็นต้นไปจะเดินถอยองศาเดินมนนั่นเองทำให้งานใหม่ๆคุณอาจจะถูกชะลอไปได้ฉะนั้นใครที่กำลังเจรจางานอยู่ช่วงนี้ถ้าปิดหรือเซ็นสัญญาเอาไว้ก่อนได้ควรจะทำก่อนวันที่ สิบเอ็ด สิงหานะครับแต่หลังจาก สิบเอ็ด สิงหาไปแล้วคุณค่อยไปดูในเรื่องงานโครงการเก่าเอากลับมาทำจะดีมากกว่าเสียนะครับในเรื่องการงานของชาวราศีธนูในช่วงนี้นะครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับความรักชาวราศีธนูอาจารย์บอกเลยนะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับดาวในเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาเหมือนกับของงานเหมือนกันฉะนั้นวันที่ สิบเอ็ด สิงหา เป็นต้นไปนะครับคู่ครองคนใกล้ชิดอารมณ์จะหงุดหงิดฉุนเฉียวมากขึ้นให้ชาวราศีธนูระมัดระวังคำพูดกับคู่ครองคนใกล้ชิดงอนง้อเขาไปหน่อยครับจะไม่ได้เสียหายแต่ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาจนถึงสิบเอ็ดยังถือว่ายังยังดีกว่าเดิมนะครับเพราะว่าดาวเป็นดาวพุธในช่องเจ้าเรือนคู่ครองคนใกล้ชิดของคุณยังถือว่าเป็นดาวกลุ่มสุภเคราะห์กับชาวราศีธนูยังไม่ได้มีอะไรยังเตือนสติกันได้ถึงอาจจะช่วงนี้นี่อาจจะมีปัญหาเพราะว่ามีดาวราหูมากวนใจบ้างแต่ถือว่า ดีมากกว่าเสียอยู่แล้วนะครับยกเว้นวันที่สิบเอ็ดสิงหาจะต้องเป็นต้นไปนะครับจะต้องระมัดระวังในเรื่องการเจรจานะครับสำหรับในเรื่องความรักของชาวราศีธนูนะครับส่วนในเรื่องโชคลาภความสำเร็จชาวราศีธนูช่วงนี้ยังมีโอกาสในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องโชคลาภความสำเร็จที่โยกส่งผลถึงแต่หลังจากวันที่ สี่ สิงหาไปแล้วนะครับ ดาวมันเดินมนองศาเหมือนกัน ซึ่งเป็นดาวศุกร์ที่อาจารย์บอกไปแล้วนะครับ จะส่งผลให้โชคลาภความสำเร็จจะมาจากแผนงานเก่าๆ ความคิดเก่าๆ หรือการทวงเงินแบบระบบเก่าๆนะครับ หรือเงินยืมนั่นเองอาจจะมีความสำเร็จได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นี่โชคลาภความสำเร็จใหม่ๆ มีมาพักหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องเก่าๆถึงจะทำให้คุณสำเร็จนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกชาวราศีธนูเจออะไรมาบ้างนะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่สองสิงหาชาวราศีธนูมีเหตุที่จะต้องดูแลในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการเงินที่จะต้องมีการหยิบยืม การเงินที่จะต้องมีความรอบคอบใส่ใจ เพราะการเงินที่จะส่งผลถึงนั้น มันส่งผลไปถึงคู่ครองคนใกล้ชิด พี่น้องหรือคนรอบข้างของคุณนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้ไหวพริบใช้การเอาตัวรอด ในการทักถาม มีการหยิบยืม มีโอกาสสำเร็จ หรือมีโอกาสสูญเสียให้กับเพื่อนพี่น้องคนรอบข้าง มีทั้งดีมีทั้งเสียในเรื่องการเงินในวันที่หนึ่งถึงสองสิงหาครับ วันที่สามถึงห้าสิงหา ชาวราศีธนูมีเหตุที่จะต้องพบปะเพื่อนพี่น้องคนรอบข้าง อาจจะต้องมีเหตุที่ในเรื่องเกี่ยวกับการ ใช้แรงร่วมกับเพื่อน หรือทำงานโครงการร่วมกับเพื่อนพี่น้องคนรอบข้าง มีเขาเรียกว่ามีเงินลงทุนกับพี่น้องคนรอบข้างได้เหมือนกันในวันที่สามถึงวันที่ห้านะครับ การที่คุณยอมในช่วงนั้น จะสำเร็จดีมากกว่าเสียนะครับ อาจจะเสียเปรียบเขานิดนึงนะครับ แต่คุณยอมคุณก็จะสำเร็จดีมากกว่าเสียในช่วงวันที่สามถึงวันที่ห้ากับเพื่อนพี่น้องและคนรอบข้างนะครับ วันที่ห้าถึงวันที่เจ็ด ชาวราศีธนูมีเหตุที่จะต้องดูแลในเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับ การต่อเติม การตกแต่งหรือการเคลื่อนย้ายที่อยู่อาศัยของชาวราศีธนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการขายการเจรจาหรือการซื้อการเจรจาได้ทั้งหมด รวมทั้งสิ่งที่ชาวราศีธนูกำลังทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการออกรถหรือไม่ว่าจะเป็นการไปทำบุญ นั่นคือความต้องการของชาวราศีธนูจะส่งผลวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดจะกระตุ้นทำให้คุณมีความอยากจะทำให้มันสำเร็จนั่นเองนะครับ วันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าชาวราศีธนูจะมีเหตุที่จะต้องไปเกี่ยวเนื่องกับลูกน้องบริวาร ในเรื่องเกี่ยวกับความวุ่นวาย ในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาการใช้ไหวพริบ นะครับ กับลูกน้องบริวาร หรือสิ่งที่คุณทำไปก่อนนั้น ไม่ว่าจะเป็นงานคดีความ ก็ถือว่าคุณจะต้องเข้าไปปรึกษาหารือนะผู้มีความรู้ หรือเป็นงานที่ในลักษณะของงานที่จะต้องไปอบรมอบรมหลักสูตรระยะสั้น ในช่วงนี้คุณก็ต้องไปหาข้อมูลมาเหมือนกัน อยู่ในวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าสิงหาคมสำหรับชาวราศีธนูนะครับ วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมสำหรับชาวราศีธนู มีเหตุที่อาจจะต้องไปเจองานที่เปิดเผยไม่ได้ งานโครงการเก่าจะกลับมานะครับ งานในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าช่องนั้นมีดาวมฤตยูที่ครองเจ้าเรือนอยู่ คุณอาจจะมีเหตุประสานงานหรือการแก้ปัญหาอุปสรรคครั้งใหญ่ก็ได้สำหรับชาวราศีธนูในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาดีหรือเสียอยู่ที่ดวงชะตาช่องนั้นเป็นตัวกำหนดนะครับ ก็ขึ้นอยู่ วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาก็การระมัดระวังไว้จะดีมากกว่าเสียอยู่แล้วนะครับ วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาชาวราศีธนูมีเหตุที่จะต้องดูแลในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองคนใกล้ชิดให้ระวังปากเสียงระวังคำพูดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกัน เนื่องจากวันที่ สิบเอ็ด เป็นวันที่ดาวพุธเดินถอยองศาหรือเดินมนพอดี ฉะนั้นอารมณ์ของคู่ครองคนใกล้ชิดของชาวราศีธนู อาจจะไม่เหมือนเดิม ฉะนั้นอาจจะมีในเรื่องของปะทะคารม การที่เราดูแลเขาเรายอมเขาอาจจะผ่านไปได้นะครับ ฉะนั้น สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดกับคู่ครองคนใกล้ชิดครับ วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก ชาวราศีธนูจะมีเหตุที่จะต้องดูแลในเรื่องสุขภาพของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วย หรือในเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางไกล หรือเกี่ยวกับเรื่องการนำยานพาหนะไปซ่อมแซม หรืออาจจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับการซ่อมแซมดูแลในเรื่องครอบครัวหรือที่อยู่อาศัยได้เหมือนกันนะครับ ในวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก สิงหา ทั้งหมดนี้คือชะตาของชาวราศีธนูที่จะเกิดขึ้นในช่วง หนึ่ง สิงหาถึง สิบหก สิงหานะครับ ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านโชคดีมีความสุขในช่วงนี้นะครับ สวัสดีครับ